สวัสดีครับพี่น้องครับผม ทุกคนเคยเห็นแต่คลิปอันขึ้นแลนตามถนนนะครับผม มื้อนี้ผมสิมาพี่น้องมาเบิ่งคลิปลงจาก จากตึกนะครับผม อันนี้คลิปอันรถลงจากอันตึกจอดอันคนอันนั้นนะครับผมโรงพยาบาลศรีเกษนะครับผม อันนี้ครับผมจะให้พี่น้องเบิ่งว่าจากจากชั้นเจ็ดลงนะครับผมนะหลายๆคนก็เบิ่งว่าเคยเห็นแต่การขับรถในทางธรรมดาเดี๋ยวนี้จะพามาเบิ่งการขับรถลงจากตึกนะครับ ว่าสิเป็นยังไงครับ ช่องมันน้อยพี่น้องแคบแคบครับผม ถ้าการขับรถบ่ชำนาญนี่ก็สิอันนั้นนิดนึงแหละครับ ตั้งกะผมก็ไม่ได้ย่องเจ้าของว่าขับเก่งหรอกแต่ว่าผมกะเกือบอันหลายๆรอบอยู่แต่ว่าก็คือที่ว่าเขาอันขึ้นมาดูนะครับผม ความชำนาญในการขับมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องช่วงนี้เนื่องจากมีคนอันนั้นหลายนะครับ พี่น้องคนไข้โควิดหลายแล้วก็บ่ค่อยมีโรงพยาบาลแล้วก็บ่ค่อยเข้าเยี่ยมเท่าไหร่หรอกมื้อนี้แม่เพิ่นแม่เพิ่นบ่สบายนะครับผมก็เลยส่งมาจากโรงพยาบาลนั่นอยู่ในตัวอำเภอนะครับผมมานี่นะครับผม ผมก็พอดี อันนี้ก็เป็นที่จอดรถที่สำหรับอันญาติคนไข้นะครับผมจอดได้ช่วงอันตั้งแต่ชั้นที่เจ็ดขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าชั้นอื่นเป็นของบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมเป็นจอดเนาะแต่ว่านี่ก็ให้อันนั้นจอด แต่ว่าชั้นเจ็ดขึ้นไปต้องบ่มีป้ายชื่อเพิ่นนะครับผมมาขึ้นมาจอดแต่จอดฟรีครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่ครับผมพี่น้องหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นบ่เคยรู้ว่าเอ้ยจอดรถเป็นจังไดเนาะในตึกจังซี่นะอันนี้ก็สิพาไปเบิ่งว่านี่แหละครับผม การขับรถลงจากตึกนี่แหละครับผม แต่ตอนตอนขึ้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม เพราะว่ามันนั่นครับพี่น้องครับ นี่ครับใกล้สิชั้นไหนล่ะชั้นสองแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ชั้นหนึ่งครับผมชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะ โอ้พี่น้องใส่เวลาตึกสามนาทีเลยเนี่ย <laughs> ขับรถบนในตึก โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับผม